ข้าวหลามคือหนังเฝ้าคักแท้เลยเนี่ย ฮะ ฮะ หายอีกละ แม่ง เอาปลาซิวให้แมวกินครับเพื่อนๆปลาซิวทอดครับ นี่ครับ ปลาซิว คนก็กินครับ คนก็กินคือกัน แมวก็กิน โอ้แมวมักมักแห้งปลาซิวครับอืม โอ้แซ่บมันว่ะ แมวว่าแซ่บ กรอบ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 เลย สวยสวยป่ะ กินปลาแล้ว สวย เออเขาสวย เนี่ยเอามาโอ้แซ่บแซ่บแซ่บแต่ป้อนมันแพงดอก อ่ะนี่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  โอ้มาละ แต่พ่อเขาขายแพงมันแซ่บ ปลาซิวทอดกรอบ เออนั่น ปลาโลแท้ก็บ่ให้ลูกกิน สามสี่เนี่ยเอานี่เบิ้นสาอิ่มแล้วบ่ กินไม่เป็นไรตัวเลยเนาะ กินไม่เป็นไรตัวก็อิ่มตัว อืม แซ่บแซ่บ คนก็ยาก อิ่มแล้วตัวนั้น ให้กินหลายเลยเด้ กินหลายก็มู่ ก็ลำอิ่มแล้ว เขาสวยมาทีหลังเขาสวยนี่นี่เขาสวย อ่ะโอ้ยแม่นปลาโลไอ้นี่ ตามทีนี่อันนี้เขาสวย ตามทีโพโล โลก็มู่ จุ่ม มาละมาละน่ะจิ้มจุ่มอ้าวโหลด มึงจักซื้อได้นี่มานี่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 เอานี่กินอยู่บ่เพิ่งอยู่ จุ่มก็มาละยังซาบูบอลมา นี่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 ห้องก็เบิ้งได้ไหมมือคนน่ะนะ ห้องอย่างเดียวได้เลยเนี่ยเบิ้งมือคนเอาให้ได้ไหม ซาบูบกามาไกล ก็จิ้มจุ่มอยู่นี่ แซ่บแซ่บแซ่บทั้งมัน มันต้องแนมเด้อย่าแนมขึ้นมาทางเครื่องเด้อย่าโดดขึ้นมาเด้ อืม เอา ให้กินนะ บ่ได้ทึกๆเด้นี่ป่านี่ถุงละห้าสิบบาทพอได้นี่ โอ้ให้กินทั้งมัน ว่า แมวกับมัน อิ่มเมื่อแล้ววะไอ้วะ ฮะ เอาอีกอยู่วะเอาไป เราสวยไปแล้ว น่ะ เสียสละให้สามสี่กินเด้ สามสี่จะเป็น เมียนะครับ เป็นแฟนกันครับ มันเสียสละ อ่ะเจ้ามาจม เจ้ามาเนี่ยเอาเนี่ยเอา มาเร็วมาเร็วมาเร็ว จะจะเสียสละให้ตัวเมียนะครับ นี่ครับ อันนั้นจะเป็นลูกนะครับลูก ลูกของเขานะครับลูกของจิ้มจุ่มครับ สามสี่จะเป็นแม่นะครับเอาแนว จุ่มจะเป็นพ่อ ลาละ เมื่อละบะไอ้จะบะ ไม่ คนก็ยากคือกันไหน ยากกับแมวได้ ปลาทูก็กิน หนัง ไปหาเที่ยวมาละ ไปละ เดี๋ยวไปนอนตากลมนั่ง อิ่มแล้วครับไปแล้วครับอิ่มแล้วครับ กินไปหลายแล้ว กินน้ำแล้วครับ อ้าว ขึ้นตักลมเออนั่นแหละ นอนตักลมนะครับ ข้าวสวยนี้จะรักสวยรักงาม จะไม่กินเยอะนะครับ อีกหน่อย โอ้ลมมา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 โอ้ ลมแห้งลมแห้งลมแห้ง อืม มาแล้วครับมาแล้วครับ ลมมาแล้วครับลมมาแล้วครับโอ้โห ลมแห้งมากเลย โอ้โห ลมแห้งลมแห้งลมแห้ง เบิ่งใบไผ่เบิ่งใบไผ่ลม ลมแห้ง
อะไรตรงนี้คะ
ลมแห้ง <coughs> ลมเย็นมาแล้ว บ่ได้มาถวายได้ หลาม เบิ่งเอา หลามกินแล้วก็ต้องล้าง แม่นแมว กินแล้วบ่ล้าง นี่ น่ะ โอ้ลมแห้งดี โอ้ลมพัดก่อไฟ เพื่อนเลย ลมพัดก่อไฟ เนาะงูเนาะบัดนี้เนาะ